เรามาดูอุปกรณ์ในการประกอบอาหารต่อเลยค่ะ ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารมีอะไรบ้าง จานค่ะ เป็นไงคะ จานใช้ใส่อะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ใส่ข้าวหรืออาหารประเภทยำ ผัดหรือทอดหรืออาหารว่างนะคะ ต่อไปมาดูชามค่ะ ชามจะแตกต่างจากจานนะคะ เพราะว่าชามมันจะมีก้นค่ะ เป็นหลุมลึกเข้าไปนั่นเอง ใช้ใส่อาหารประเภท ที่มีน้ำค่ะ เช่น ต้มจืดหรือแกงนะคะ ต่อไปมาดูถ้วยค่ะ ถ้วยจะเล็กกว่าชามนะคะ แต่ก็จะมีก้นลึกเหมือนกันนั่นเองนะคะ ใช้ใส่ภาชนะที่มีน้ำน้อย เช่น น้ำพริกหรือน้ำจิ้มค่ะ มาต่อกันเลยนะคะลูกๆ มาดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตักอาหารอ่ะมาดูกันที่ของที่มีอยู่คู่กันนั่นก็คือช้อนและส้อมนั่นเอง ใช้คู่กันเพื่อ ตักอาหารรับประทานเข้าปากของเรานั่นเอง ต่อไปของที่ไม่มีคู่นั่นก็คือช้อนสั้นนะคะ ใช้เพื่อตักอาหารเพื่อรับประทานหรือใช้เป็นช้อนกลางค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารกับคนหมู่มากนะคะ เราจะต้องใช้ช้อนกลางตักอาหารนะคะ จากถ้วยหรือภาชนะที่ใส่อาหารนะคะ มาใส่จานของเรา เราจะไม่ใช้ช้อนของเราไปตักอาหารมาใส่ปากของเรา แล้วก็กลับไปตักอาหารที่รับประทานร่วมกับคนอื่นนะคะ เราจะต้องใช้ช้อนกลางนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูทัพพี ทัพพีใช้ทำอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ ใช้ตักอาหารทั้งแห้งและน้ำ เช่นข้าวหรือแกงค่ะ อ่า ต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้ปรุงอาหาร มีอะไรบ้าง อ่ะ เห็นไหมคะในภาพเรียกว่าอะไร อ้าว เขาเรียกว่าลังถึงนั่นเอง ใช้นึ่งอาหารนะคะ ภาษาบ้านๆแถวบ้านคุณครูเรียกว่าหม้อนึ่งค่ะนะคะ เรียกว่าหม้อนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูหม้อนะคะ คล้ายๆกับหม้อหุงข้าวนั่นแหละค่ะนะคะ ก็จะใช้ปรุงอาหารประเภทต้มนะคะ ต่อไปมาดูค่ะ ในภาพคืออะไรคะลูก กระทะ ตะหลิว ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ใช้ปรุงอาหารประเภทผัดหรือทอดนั่นเองนะคะ มาดูอุปกรณ์อันต่อไปเลยค่ะ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมอาหารค่ะ กะละมัง ใช้ล้างผักหรือใส่ผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ เขียง ใช้รองรับการหั่นหรือการสับเนื้อหรือผักผลไม้ มีด ใช้ปอกหรือสับอาหาร ครก หรือไม้ตีพริก ใช้ตำอาหารให้แหลกหรือละเอียด อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเครื่องปั่นอาหารค่ะ ใช้บดใช้ปั่นอาหารให้ละเอียดนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เครื่องคั้นน้ำผลไม้ค่ะ ใช้บีบคั้นน้ำจากผักและผลไม้นะคะ